สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อวันธนีนาคเขียวนะคะ ชื่อเล่นชื่อมะเหมี่ยว อายุ สามสิบสอง ปีค่ะ
ชื่อวันชัยของอิบนะครับ ชื่อเล่นชื่อเจนะครับ มาจากจังหวัดปทุมนะครับ
แต่งงานมา สี่ ปีแล้วค่ะ ปล่อยธรรมชาติมา สอง ปี แต่ว่าน้องก็ยังไม่มาค่ะ ตัดสินใจหาข้อมูล เปิด Facebook แล้วเจอคลินิกพอดีค่ะ เอ่อ ดูรีวิวค่ะ รีวิวว่าหมอโอเค อ่ะ บางคนติดเยอะมากค่ะ ก็เลยตัดสินใจลองมา เข้ามาครั้งแรกก็ตรวจสุขภาพก่อนค่ะ คุณหมอธนภพค่ะ คุณหมอก็แนะนำขั้นตอนว่าสาเหตุภาวะไข่ไม่ตก คุณพ่อปกติ คุณหมอก็เลยแนะนำวิธีฉีดเชื้อ iui ก่อน เพราะว่าเราอายุยังน้อย คุณหมอจะให้ทานยาบำรุง ฉีดให้ไข่ตกอะค่ะ บำรุงให้ไข่ตก ไข่ได้สามฟอง แล้วไข่ก็อยู่ในสภาพโอเคตามเกณฑ์ค่ะ คุณหมอก็เลยฉีดเชื้อให้ ติดค่ะ
ติดตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
ติดตั้งแต่ครั้งแรก ดีใจ
ดีใจ
สิบเจ็ด ค่ะ ยังค่ะลุ้นค่ะ
นะครับยังลุ้นๆกันอยู่
อยากได้เพศหญิงค่ะ
ผู้ชายครับ โอเคเลยครับ
ดีเลยค่ะ หมอก็โอเค พูดจาดี คือบริการดีค่ะ ให้บำรุงเยอะๆค่ะ แล้วก็ทานยาบำรุงตามที่หมอสั่ง
บางทีอ่ะคนที่เขามีลูกยากอ่ะก็คืออยากให้เขาลองมาตรวจสุขภาพดูก่อน ความสมบูรณ์ของร่างกายอะไรเงี้ยครับ แล้วพวกตัวองค์ตัวอ่อนอะไรเงี้ยมันมันสมบูรณ์ไหมอะไรเงี้ย วางแผนกันว่าเอออยากมีลูกนะอะไรเงี้ยครับ
ชมคลิปดีๆของเราแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย